พุทธังธัมมังสังฆังนะ นิสัมมะกนังเสโย ใครควรทบทวนก่อนแล้ว ค่อยลงมือทำดีกว่า สุขกาย สบายจิต ใช้ชีวิตตามอัตภาพตามอัตภาพ คนแก่อายุมาก ก็อีกรูปแบบหนึ่ง วัยกำลังทำงาน วัยที่สร้างเนื้อสร้างตัว วัยเด็กก็เล่นนะวัยเด็กเล่น ยังไม่รู้ การรู้งานอะไรหรอก ยังไม่รู้จักการรับผิดชอบอะไรสักอย่าง แต่ที่สุดของมันก็ รวมแล้ว ไม่รู้จะอยู่ถึงวันไหน ท่านถึงได้บอกว่า เวลา เวลากินคน ไม่ได้เลือกน้อย ผู้น้อยผู้ใหญ่ โดนกันทั้งนั้นเลย จะโดนช่วงไหนเท่านั้นเอง ถ้าทำความเข้าใจทีนี้ เรื่องอุบัติเหตุในชีวิต มีทั้งครั้งแล้วครั้งเล่า มันก็เตือนเราทีนี้ มันก็เตือนเรามันก็บอกเรากล่าวเรา อยู่ไปอย่างนั้นอยู่ไปอย่างนั้นแหละ เขาบอกคำว่าคำว่าอยู่ไปอย่างนั้น อยู่ต้องให้สร้างสรรค์ด้วยนะ อยู่ให้มีประโยชน์ ประโยชน์ตนและประโยชน์คนอื่น จะมีความสุขได้ โดยการปฏิบัติธรรม เข้าใจเรื่องของศีลของธรรม นำมาใช้ในชีวิตประจำวัน เสกเช่นนี้เป็นต้น ถ้าไปรับมาแล้วก็ทิ้งรับมาแล้วก็ทิ้ง ทิ้งศีลทิ้งธรรมนะ ทั้งๆที่มันเป็นประโยชน์ ยิ่งกว่า เขาบอกว่าเหนือกว่าสิ่งเราได้ คือที่พึ่งทางใจนั่นเอง ถ้าเราไม่ใส่ใจเรื่องนี้โอ้แย่เลย เราต้องใส่ใจด้วยนะ ใส่ใจรู้เรื่อง ถ้าเราเข้าใจ ใส่ใจแล้วก็รู้เรื่องแล้วก็ นำไปปฏิบัติเถอะ เหมือนกับฟังนี่ไม่ใช่สักแต่ว่าฟังเฉยๆนะ ฟังแล้วในแง่คิดจากการฟัง ฟังแล้วได้ประโยชน์จากการฟัง ฟังแล้วเข้าใจ แจ่มชัด แล้วก็ไต่ตอง ทบทวน มันจะเข้าที่ของมัน จะเข้าที่เหมือนกับบุคคลคนใดคนหนึ่ง ที่มาทำความเข้าใจ นานเข้านานเข้า ก็จะลงตัวเกิดขึ้นมาแล้วเขาบอก ตั้งอยู่ระดับไป บางคนก็ตั้งอยู่นาน จนถึงปัจฉิมวัย แต่บางคนก็ มาอยู่ช่วงสั้นๆเนี่ย ถ้าจะไปบอกว่า คนที่อยู่นานๆค่อยทำดี อย่างนี้ก็ไม่ใช่ คนที่อยู่ ระหว่างกลางๆเหมือนกับอายุสี่สิบห้าสิบเป็นต้นก็มาทำความเข้าใจมันชัดเจน เสร็จแล้วบางที ถ้าเรามัวเมาประมาท เด็กก็เจ็บได้ เด็กก็ป่วยได้ ที่สุดของมันเด็ก ก็ตายได้อย่างนี้ ท่านก็เลยสอนไม่ให้ประมาท อย่าไปคาดการณ์เฉยๆบางที คาดการณ์ ไปเชื่อ ไปเชื่อคนทำนายทายทัก ไม่เชื่อมั่นในตัวเอง ไม่มีสติ อยู่บนความประมาทอย่างเงี้ย เรื่องก็เป็นเรื่อง นานเข้าก็จอด นานเข้าก็จอด แต่บางทีอย่าใช้คำว่านานเลย บางทีก็แป๊บเดียว เหมือนกับที่ผ่านมา ไม่กี่วันแต่เป็นอดีตไปแล้วนะ ย้อนกลับมาไม่ได้แล้ว หลวงพ่อเดินทางไป เผาสรีระเนาะ เนื้อเผาสรีระ พระอาจารย์มหาทองรัตน์ รัตนวันโน ประกอบ คุณงามความดีทำคุณงามความดีไว้มาก แต่ที่สุดของมันก็ต้องจอดให้พญามัจจุราช อันนี้คือสัจธรรม แต่คุณงามความดียังอยู่ คุณงามความดียัง ไม่มีอะไรมากกว่านั้น แต่ถ้าคนทำชั่ว ก็ตรงกันข้ามกัน บัณฑิตนักปราชญ์ไม่ ไม่ ชื่นชม ไม่สรรเสริญ คนละขั้วกันเลย เวลาไป แม่ก็ ทิ้งสังขารร่างกายเอาไว้ คนผู้อยู่เบื้องหลัง ก็ ไปแสดงออก อันนี้ก็เช่นกัน หลายๆเรื่อง เราดูตัวเอง แต่อย่าไปรับรองตัวเองเกือบทุกเรื่องก็ไม่ใช่นะ ก็ไม่ใช่รู้เราอยู่ใต้ อำนาจ ผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่าเรา อย่างยกตัวอย่างเกิดเกิดมาแล้ว ต้องแก่แล้วก็ต้องเจ็บแล้วก็ต้องตาย เราจะหลุดจากเงื้อมมือพญามัจจุราชเนี่ย ไม่ได้ มันเป็นเรื่องจริง ที่เถียงไม่ได้โต้ไม่ได้ แย้งไม่ได้ มันก็ไปตามลำดับ ไปตามลำดับของมัน จนทั้งที่สุด ล่วงไปหล่นไปล่วงไปหล่นไป จะมีอายุมากก็ล่วงอายุน้อยก็ล่วง หลวงพ่อท่านว่าเออเกิดมาใช้กรรมเนาะ เกิดมาทำมาหากิน เกิดมาหาทรัพย์สินเงินทอง พอได้หล่อเลี้ยงสังขารร่างกาย พอได้เลี้ยงกระเพาะ อย่างนี้เป็นต้น แล้วคนอื่น ที่ไม่ทำอะไรเลย ไม่คิด ไม่สร้างไม่สรร ก็อยู่ในเงื้อมมือของพญามัจจุราชเหมือนกัน เป็นอยู่อย่างนี้ ความตาย <coughs> ความตายเนี่ยเป็นดุจ ก็เรียกว่าดุจเงา ติดตามตัวเรามาตั้งแต่เกิดแล้ว ขึ้นมา ไปทำอะไรก็ช่าง ทุกอิริยาบถ เรานอนเงานอนด้วยอะไร เราพูด ทุกอิริยาบถ เงาก็ทำตาม เป็นอยู่อย่างนี้ การนัดก็เช่นกันกำหนดกำหนด กำหนด มันจะไม่ลงตัว จนที่สุดของมันก็ ลำบาก แก้ไขเองได้ไหมล่ะ บางเรื่องไม่ว่าใครทั้งนั้น แก้ไขให้ไม่ได้ แก้ไขให้ไม่ได้ เพราะ ธรรมชาติก็ทำหน้าที่ของเขาอยู่แล้ว เกือบทุกอย่างที่นี่ เสี่ยงมากเลย เขาบอกว่าเสี่ยงมาก เขาเรียกว่าสุ่มเสี่ยง เกณฑ์ชะตาชีวิตอย่างเป็นต้น กินไปกินไป หามากินไปกินไปใช้ไป ก็ด้วยแรงงานของเราด้วยสติด้วยปัญญาของเรา แต่นอกเหนือไปมากกว่านั้นทีนี้ ใช้สติใช้ปัญญาช่วยพลัง ไปในทางที่มันผิด ไปปล้นไปจี้ ฉกชิงวิ่งราว หลอกลวงต้มตุ๋น เอามากินเอามาบริโภค หนักเลยคนละขั้วทีนี้ คนละขั้ว เขาบอกว่าพละกำลังเรา มันถดถอยไปทุกวี่ทุกวัน มันถดถอยมากเลยนะ เกือบทุกอย่าง บางทีก็พอได้นะ พอได้ที่บอก ต่างกันต่างโต้ ต่างคนต่างกันอะไรสักต่างคนต่างแก้อย่างเป็นต้น แต่ถ้าสมมติว่าง่ายๆเลยมันมันมันสองอย่าง อันหนึ่งหามาด้วยความบริสุทธิ์ เราบริโภคใช้สอยแล้วก็สะดวกแล้วก็สบาย แต่ถ้าไปคดโกงเข้ามาที่โอ้โห คดโกงมา มาอยู่มากิน เสร็จแล้วต้องพังลงแน่ๆเลย ก็ใช่เลยทีนี้ พัง พังพินาศมามากแล้ว โดยที่คนอื่นก็แสดงให้เราดู โดยที่คนอื่นก็ทำให้เราดู ก็พอที่จะเก็บมาเตือนตัวเองได้ ช่วงห้องเหวของชีวิต เขาบอกว่า เกิดขึ้นมานี่ บอกเลือกเกิดไม่ได้เกิดขึ้นมาก็ต้องอาศัย คนอื่นก่อนอยู่ก่อน เช่นพ่อแม่ ดูแลรักษา เรียกร้องอะไรสักที่สุดของมัน มันไม่ใช่เรียกร้องเอาได้ทุกเรื่องไม่ใช่ เราไปขายแรงบางที่เรา เรายังไม่ได้ค่าแรงเลย ถ้าโดนคดโดนโกง เคยได้ยินบ่อยมัน เจ้านาย คดโกง ไม่ยอมจ่ายค่าแรง ไม่ยอมจ่ายค่าตอบแทน ที่สุดของมันถ้า อดรนทนไม่ได้ ก็ลงไม้ลงมือ เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร ไม่ได้ไปใช้แล้วทีนี้เอาความคิดเห็นของตัวเองเป็นเกณฑ์ แล้วอีกอย่างที่ก็ตรงกันข้ามกัน ตรงกันข้าม เราก็ชอบโกงเหมือนกัน ระหว่างระหว่างนายกับบ่าว ระหว่างระหว่างลูกจ้างกับนายจ้าง กินกันไม่ลง ต่างคนต่างก็คดต่างคนก็โกง โกงเล็กโกงน้อยก็ยังดีกว่า เขาคิดอย่างเงี้ย ถ้าคิดอย่างเงี้ยก็แสดงว่าความ เป็นธรรม ไม่ได้นำศีลมาใช้ ในชีวิตประจำวัน ไม่ได้มานำธรรมะมาใช้ ท่านยังบอกว่าทำอะไรก็ช่าง ต้องคิดแบบความเป็นธรรม ธรรมะนั่นนะ แล้วกระทำก็เช่นกัน กระทำตาม ความเป็นธรรม เราอยู่ด้วยธรรม เราอยู่ด้วยธรรมะ ความสุขก็จะเกิดขึ้น ท่านยังบอกว่าหลายๆเรื่องเรื่องเนี่ย เกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไป มันก็เตือนมาแต่ต้นแล้วนะ แต่เราไม่ ทำความเข้าใจมันชัดเจน แล้วไม่ได้จริงจังเพราะไร้สติ อับปัญญา ปัญญามันอยู่มุมอับ สติปัญญาได้แย่เลย เหมือนกับหลวงพ่อบอก บอกเปรียบเทียบ บันเดือนปี มันก็ไม่ทำให้เราดีขึ้นดีขึ้นได้หรอก เราต้องลงมือทำถ้าพูดว่าตอนนี้เลยกึ่งเดือนมาแล้วนะ เลยค่อนปีมาแล้วถ้าเป็นปีนะ ค่อนปี มันเดือนที่สิบเอ็ด ผ่านไปแล้ว เอาเอาคืนมาไม่ได้นะ เอาคืนมาไม่ได้ กาลเวลามันผ่านไปแล้ว แม้แต่การกระทำของเราก็เช่นกัน ผิดแล้วต้องแก้ ผิดแล้วต้องแก้ มาเริ่มใหม่เริ่มอย่างนั้นแหละทีนี้เริ่ม เริ่มใหม่ทั้งปีเริ่มใหม่ทั้งชีวิตมันจะไปต่อได้ยังไงถ้าพูดถึงตามหลักก็เฉกเช่นนี้เป็นต้น คนเราเนี่ย จริงๆพูดไม่ยากเท่าไหร่นะ พูดเพื่อเป็นเหตุถ้าเราเบาะแว้งกัน ก็ไม่ยากเท่าไหร่ถ้าพูดเรื่องอยากให้ปองดองสามัคคีกัน พูดยาว ยุ่ง ย่ำแย่ไปหมด ชนในชาตินี้ในโลกอันนี้ ก็มีหัวจิตหัวใจด้วยกัน สื่อทุกข์สื่อสุขได้เหมือนกัน หัวจิตหัวใจสัมผัสกับความทุกข์ ความทุกข์มีความรู้สึกยังไง หัวจิตหัวใจสัมผัสกับความ สุข ความสุขมีรสชาติยังไงเป็นต้น ทำอะไรก็ช่างอย่าไปหลงหลงทางตัวเอง ถ้าเราเรียนสูง เรายังทุกข์อยู่ เรียนสูงแต่เราไม่ได้มาใช้ ในชีวิตประจำวัน อันนี้ก็แย่เหมือนกัน บางคนในนี้ เกิดขึ้นมา ก็มีความสุข เพราะไม่ต้องมาดิ้นรนขวนขวาย เพื่อจะหาทรัพย์สินเงินทองเพื่อจะหาปัจจัยสี่ มาอุปโภคบริโภค มันก็ลงตัวแล้วแล้วก็ ดีอีกระดับหนึ่งแล้ว แต่ใช้ชีวิตในทางที่มันโอ้โหเขาบอกว่า ไม่ได้เป็นประโยชน์เกื้อกูลเลย ไม่ไม่ได้เป็นประโยชน์ เกื้อกูลแล้วก็ประโยชน์ตนเองและประโยชน์คนอื่น อันนี้ก็ยังหนักเลย มันก็คนละขั้วแล้ว แต่คนไม่มีที่นี่ เครื่องหนุนนำ เครื่องหนุนนำอย่างยกตัวอย่างปัจจัยสี่ ไม่พร้อม ถามว่าทำดีได้ไม่ได้ ได้คิดดีได้ไม่ได้ แต่ส่วนมากที่นี่ ไม่เอาละก้มหน้าก้มตาหาเงิน หาทรัพย์สินเงินทองอย่างเดียว แต่คนที่มีอยู่แล้วโอ้มันก็สนุกไป สนุกไปตาม บทบาทนั่นเอง เสร็จแล้วทั้งสองขั้วทั้งสองอย่าง สุขก็ดีทุกข์ก็ดี สัตว์ในโลกอันนี้แน่นอนที่สุด สร้างเหตุแห่งทุกข์เอาไว้ ก็ได้รับทุกข์นั่นเอง สร้างเหตุแห่งความสุขเอาไว้ ก็ได้รับความสุข แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นในนี้ กิเลส ความคิด มันไหลไปตามกระแสน้ำมันไหลไปทางต่ำ ขณะที่มันไหลไปทางต่ำเนี่ย เราคว้ามันไว้ไม่ได้ บางทีก็ปล่อยเลยตามเลย ยุ่งเลยทีนี้ ยุ่งเลย คำว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป บุญคุณ ของผู้มีพระคุณบุญคุณของแผ่นดิน บุญคุณคนที่เลี้ยงดูเรามา ต้องรู้จักตอบแทน จะตอบแทนยังไง ก็เป็นคนดีในสังคมนี่แหละ เป็นคนดีในพื้นแผ่นดินเป็นคนดี อยู่ในชุมชน มันก็เอื้อประโยชน์เกื้อกูลนะ มันเกิดประโยชน์แล้ว ขณะที่มันเกิดประโยชน์ทีนี้ เรามองดูผลงานของเรา เราก็ดีใจเนาะ ยิ้ม ยิ้มได้ หน้าตาผ่องใส แต่ตรงกันข้ามกันนี่ ยิ้มก็ยิ้มไม่ออก จนทั้งที่สุดของมัน เก็บอะไรหมักไว้ในใจ เก็บอะไรทิ้งไว้ในใจ แล้วเก็บอะไรที่ มันให้ทุกข์แก่เรา เพราะสัตว์ในโลกนี้รักสุขเกลียดทุกข์ไง รักสุขเกลียดทุกข์ จะเป็นสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยก็ดี ตัวใหญ่ ในยุคนี้ก็บอกว่าช้าง เป็นสัตว์ขนาดใหญ่ เราก็ต้องคิดได้อย่างนี้เลย <coughs> อันนี้ เป็นสิ่งที่ฝืนไม่ได้ ทนไม่ได้ เขาจะออกอาการอย่างนี้เป็นต้น เราทำความเข้าใจ ถ้าหากว่า เราพอทนได้บางเรื่อง ก็อดทนอดกลั้นเท่านั้นเอง คำว่ามันไหลไปทางต่ำเนี่ย คุณงามความดีมัน ทวนกระแสมันไหลไปทางทิศ มันเป็นเรื่องแปลกนะ แต่จริงก็ไม่ใช่แปลกนะ คุณงามความดีไหลไปทวน ไหลไปทวนลม ไม่เลือกการเลือกเวลา แต่สิ่งที่มันมีมันเกิดขึ้นมันง่ายที หัวจิตหัวใจการกระทำทุกสิ่งทุกอย่าง ไหลไปทางต่ำ ฉุดมันไม่ได้ดึงไว้ มันก็พยายามที่ไหลไปทางต่ำมัน มันเป็นมาตั้งนานแล้วเราต้องมาทำความเข้าใจว่าเออสิ่งเหล่านี้ ก็เป็นไปตามสัจธรรม เป็นไปตาม ท่านผู้รู้เล่าให้ฟังอะเนาะ ท่านผู้รู้ท่านบอกว่าผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ ผู้รู้ชั่วเป็นผู้เสื่อมอย่างนี้เป็นต้น ทุกขณะทุกการทุกเวลา ถ้าเราฉุกคิดหรือคิดขึ้นมาได้เราก็ต้องรีบเปลี่ยนแปลงซะ พฤติกรรม อุปนิสัย คิดไม่เข้าที่ลงตัวเรื่องบางอย่างนี่มัน พ่อบอกว่า อย่าช้าเกินควรนะ อย่าช้าเกินไป ที่ท่านบอกว่า น้ำขึ้นให้รีบตัก น้ำขึ้นให้รีบตัก ทำวิกฤตให้เป็นโอกาสให้ได้ จนกระทั่งนานเข้านานเข้าสิ เราเหลืออะไรไปดูไปชมบ้าง หรือจะไปฟังเฉพาะ สิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราไม่ชอบเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด ไม่แก้ไข คำส่อเสียดยุยง นินทา ว่าร้ายเป็นต้น เราก็รับมาไต่ตองพิจารณา เพื่อจะคัดกรอง ไปมุ่งสู่ มุ่งไปสู่ เหตุผลหรือหาเหตุผล หาต้นตอให้ได้ ทำไมเขานินทาเราทำไมเขา ติฉินนินทาเรา แล้ว คิดอีกพลิกมาอีกมุมหนึ่ง คนละด้าน มาทบทวนมาโอ้ เขาทำอะไร เขาเข้าใจเราหรือเปล่าอะไรสัก บางทีเขาทำทำมานั่นแหละ แต่หัวจิตหัวใจมันชอบ เพ่งเล็งคนอื่น มันก็เลยตกในอยู่ในวังวนอย่างเงี้ย ไม่ได้แหวกว่าย หาที่หนีสักที หลวงพ่อถึงว่า บางสิ่งบางอย่างทำไมมัน แค้นฝังหุ่นบางสิ่งบางอย่างทำไม ได้ยินเขาว่ามา ตั้งแต่ที่ มันก็จะลืมไปแล้ว คนอื่นว่าขึ้นมาเท่านั้นเองเก็บมาคิด เก็บมาทบทวน ต้องแก้แค้นให้ได้ต้องล้างแค้นให้ได้ แต่ทางธรรมะทีนี้ เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรอย่างนี้เป็นต้น ก็ก็แต่ไหนแต่ไรแล้ว มันก็เป็นสองขั้ว แต่ทุกสิ่งทุกอย่างดุจเงาตามตัวนะ ดุจเงาตามตัวเลย ถ้าเรามานั่งทบทวน สิ่งเหล่านี้ก็จะปราศจากไป ต้องตัด ต้องตัดให้มันเด็ดขาด เหมือนกับไปทำ ไปทำคุณงามความดีไปโอ้ไปกฐิน มหากฐิน ไปบุญพระป่าไปโน่นไปนี่ถ้าไม่ทำเพื่อลดเพื่อละยุ่งเลยนะ ก็อ้างแต่ได้ไปเท่านั้นแหละ ไปโน่นไปนี่ หลวงพ่อไปมาเยอะเหมือนกัน มันไม่ได้ดีเพราะการไป ถ้าเราไม่ไปทำดี มันไม่ได้ดีเพราะการไปนะ มันดีเพราะ ไปทำดี ถ้าไปไปแล้วไปทำความชั่ว ยุ่งเลยทีนี้ ยุ่ง เฉียดเช่นนี้เป็นต้น มันต้องมีเหตุสิ เราต้องคุ้นเคยสิ หลายสิ่งได้อย่าง เหมือนกับการก่อ คำว่าก่อนี่นะ กำลังว่าเริ่มนี่นะ ก็จะสำเร็จลุล่วง ก็ไม่ใช่ธรรมดา งานใหญ่ก็ลงทุนมาก เราจะมุ่งสู่คุณงามความดีเช่นกัน ก็ต้องทำมากเหมือนกัน ต้องสร้างเหตุสร้าง สร้างเหตุ สร้างเหตุไปดี ถ้าทำมากอย่างยกตัวอย่างซื้อ วัสดุสิ่งของ มาใช้มาสอยเป็นต้น เพื่อจะ เป็นที่พักพิงทางกาย ถ้ามีมาก ถ้ามีทุนมาก มันก็พอทำได้ คนมีทุนน้อยก็ทำ ทำได้น้อย แต่คุณงามความดีนี่ ทำได้ทัดเทียมกันนะ ไม่ใช่คนใหญ่คนโตที่จะทำดีได้ ถ้าก็จะทำ มันก็เป็นมุม มุมที่ดีนั่นเอง เรื่องบางเรื่อง เราก่อเหตุไว้ เราสร้างเหตุไว้เรามีทุนน้อย เขาที่เขาบอกว่าเบี้ยน้อยหอยน้อยอย่างเป็นต้นคนอื่นเขามี เต็มถุงเต็มถังไปหมด เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด เรามีน้อย เราก็ต้องรู้จัก กำลังของตัวเอง กำลังเราทำได้ขนาดไหนแล้วก็กำลังสติปัญญาด้วยนะ แล้วก็ เรียกว่าพละกำลังทางกายด้วย ถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องของตัวเอง อย่างยกตัวอย่างเมื่อยเมื่อยล้าอ่อนแรง แรงเหลือน้อย เราก็ไปใช้ใน กิจการหรือทำการทำงานที่มัน พอไปได้ พอทำได้ ไม่ใช่ไปทำเกินกำลัง ถ้าเกินกำลังแล้วยุ่งเลย ยุ่งแน่ๆเลย ต้องรู้เท่ารู้ทัน เรื่องของตัวเอง คนอื่นก็เช่นกันนะเนาะ คนอื่นก็เช่นกัน ถ้าพูดถึงพละกำลัง พลังความคิดก็เช่นกัน บางคนก็มีมากกว่าเราบางคนมีน้อยกว่าเรา กำลังกายเช่นกัน ถ้าโรคภัยเบียดเบียนโรคภัยไข้เจ็บ เล่นงาน ก็ใช่เลยแหละ ไม่ละอ่อนแรง ถ้าเราคิดกันพอดีพอดีอยู่เสมอเสมอ น้องพ่อว่ามันก็มีความสุขนะ อยู่ในสังคม อยู่ในชุมชน ในหมู่บ้าน มีเพื่อนร่วมงานที่ดีมีเพื่อนที่จริงใจกับเรา เราก็จริงใจกับเพื่อนอย่างนี้ เพื่อนเราเป็นคนดีเราเป็นคนดี มันก็ไปกันได้ แต่ถ้าเราชั่วเพื่อนดีมันก็ไปกัน ไปกันยากเลยนะ ถ้าเราดีเพื่อนไม่ดี เฉกเช่นนี้เป็นต้น มันก็ต้องมีองค์ประกอบเข้ามาเนี่ย เหมือนกับการเดินทาง ไปโน่นไปนี่ ต้องประกอบทั้งหลายอย่างเลย จะเป็นยานพาหนะก็ดี เครื่องไม้เครื่องมือองค์ประกอบตั้งเยอะแยะไปหมด ข่าวนี้ถ้าพูดถึงตามหลักเกณฑ์ที่แท้จริง หรือข่าวไหนๆก็ช่างที่นี่ เรารู้เท่ารู้ทัน รู้กันรู้แก้ ถ้าแย่เราจะแก้ไม่ทัน อย่างนี้ หลวงพ่อถึงว่าเออมันเหลือเยอะนะหลายๆเรื่องมันต้องไปอีกหลายก้าวเลยนะ ไม่ใช่มาพอใจเราอยู่จุดตรงนี้ ยังไม่ถึงเป้าหมายยังไม่ถึงจุดหมายปลายทางเลย ถ้าได้แค่นี้ก็พอเถอะ มันได้แค่นี้ไง เรากำหนดกฎเกณฑ์ไม่ได้อย่างยกตัวอย่างสัจธรรมให้ เขาให้กำลังมาเท่านี้ เขาให้พละกำลังมาเท่านี้ ก็หาที่จอดที่ลงเนี่ย หลายคน กำลังจะจอดหลายคนก็ จอดไปแล้ว คือสิ้นสุดแล้วในการเดินทาง เราอยากไปต่ออยู่แต่มันไปต่อไม่ได้ เราคิดเห็นอยู่รู้อยู่ แต่ไปต่อไม่ได้ เพราะหมดกำลังแล้ว เหมือนกับ อยู่ด้วยกันมามาตลอด โดยเสียงก็ดี โดยกำลังสติปัญญาก็ดี มันเมื่อยล้าอ่อนแรงไปหมดแล้ว ยุ่งไปหมดแล้ว ก็ต้องบอกว่า แห่มีหลายแห่ แห่มีหลายแห่ เขาบอกว่า แห่ขบวนแห่ ไปแต่งงานเรียกว่างานมงคล ขบวนแห่ ไปเข้าโบสถ์ เข้าวิหาร เพื่อจะบวช ก็เป็นมงคล แต่ตรงกันข้ามในสิ่งเราไม่ต้องการโอ้ยงานดำ ก็แห่ศพไปเผา ก็เรียกว่าอวมงคล แห่กฐินแห่ผ้าป่า มันก็เป็นมงคล แต่มันเสริมด้วยอย่างอื่นไปด้วยทีนี้ แต่แห่ก็ มีคนขี้เมา มีคนเมา เกะกะละลานไปหมดเลย ที่สุดของมันก็เป็นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้นในงานนั้น มันควรยกย่องสรรเสริญไหมล่ะ มันก็ไม่ควรยกย่อง ไม่ควรสรรเสริญเป็นอย่างยิ่งอย่างนี้ทำคุณงามความดีกันนะ วันนี้หลวงตาลาไปก่อน ขอมีความสุขกันทุกท่านนะ คราวหน้าพบกันใหม่เนาะสาธุสาธุสาธุ